สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MesaKanya นะคะ คาเฟอีนในกาแฟนั้นเป็นสารกระตุ้น ซึ่งมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยให้เราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ได้ด้วยความสดใสกระปรี้กระเปร่า ดื่มกาแฟทุกวันทำให้แก่เร็ว จริงเท็จแค่ไหน แล้วอย่างนี้คอกาแฟจะทำอย่างไร เพื่อคลายความสงสัย ลองมาหาคำตอบกันนะคะ หรือว่าจริงๆมันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อผิวของเราเลย ในกาแฟหนึ่งแก้ว มีคาเฟอีนอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม ซึ่งปริมาณของคาเฟอีนนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณของกาแฟและน้ำในแต่ละแก้วด้วยนะคะ เนื่องจากคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟนั้นทำให้ร่างกายขับปัสสาวะมากขึ้น ดังนั้นเมื่อดื่มในปริมาณที่มาก ร่างกายจึงมีน้ำหล่อเลี้ยงน้อยลง ทำให้ผิวพรรณนั้นแห้งกร้านได้ พอไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง ผิวเราก็จะแห้ง เสี่ยงเกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้น การดื่มกาแฟที่ถูกต้องนั้น ต้องมั่นใจว่าเราดื่มน้ำเปล่าเพียงพอในแต่ละวันด้วยนะคะ กาแฟไม่ได้แค่ทำให้แก่เร็วนะคะ อาหารอย่างอื่นก็สามารถทำให้แก่เร็วได้เช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น เค้กแล้วก็โดนัท เพราะว่ามันมีน้ำตาลในปริมาณที่มาก น้ำตาลเป็นศัตรูตัวร้ายกับผิวพรรณมากๆเลยค่ะ เพราะมันทำให้ผิวของเราบางลง เปราะและแพ้ง่าย ผิวที่บอบบางนั้นทำให้เกิดรอยเหี่ยวย่นได้ง่ายเลยนะคะ ดังนั้นเราควรเลือกทานอาหารเพื่อสุขภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปล่อยตามใจปากได้เลยค่ะ เนื่องจากน้ำตาลเป็นปัจจัยสำคัญในการทำร้ายผิว ดังนั้นการดื่มกาแฟที่เต็มไปด้วยน้ำตาล จึงเป็นความผิดพลาดแบบคูณสองเลยนะคะ เพราะคาเฟอีนบวกน้ำตาล เท่ากับผิวขาดน้ำ และผิวที่บอบบาง ถ้าคุณชอบดื่มกาแฟที่ใส่ครีมใส่น้ำตาลเยอะๆ แนะนำควรเปลี่ยนเป็นกาแฟดำจะดีกว่านะคะ และหากคุณเป็นหนึ่งในผู้ติดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน อย่าลืมดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อชดเชยน้ำที่เสียไปนะคะ และอาหารอะไรอื่นอีกที่ทำให้แก่เร็ว ฟาสต์ฟู้ดและแฮมเบอร์เกอร์ เนื่องจากมีไขมันทรานส์ ทำให้การไหลเวียนเลือดที่มาเลี้ยงผิวหนังไม่ดี การสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินก็แย่ลง ดังนั้นผิวพรรณจึงเหี่ยวย่นได้ง่าย และเกลือก็ทำให้ความดันในเลือดสูง ส่งผลให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และทำให้เกิดอาการบวมน้ำ ซึ่งทำให้คุณดูโทรมและเหนื่อยล้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายของเราสูญเสียน้ำ จึงทำให้ผิวเหี่ยวย่นได้ง่าย แต่คาเฟอีนต่างกับแอลกอฮอล์ที่มีประโยชน์ในการต้านโรคภัยต่างๆได้ แล้วดื่มกาแฟแค่ไหนถึงปลอดภัย คาเฟอีนและกาแฟนั้นควรจะดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ควรเกินสี่แก้วต่อวันนะคะ หากดื่มมากเกินไปจะทำให้ตื่นตระหนก เกิดโรคนอนไม่หลับ หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย แถมยังพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ ตราบใดที่คุณดื่มกาแฟในจำนวนที่พอเหมาะ และดื่มน้ำเยอะๆ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแก่เร็ว ที่สำคัญอย่าลืมดูแลเรื่องอาหารด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่กาแฟเท่านั้นนะคะที่ทำให้แก่เร็ว ทั้งเกลือทั้งน้ำตาล และอาหารที่เราทานเข้าไปทุกวัน ล้วนมีคุณและโทษ ดังนั้นทานอย่างพอดีจะได้ไม่เกิดโทษนะคะ